หยุดสายทิพย์ธารา
องค์พระประมุขภูมิพล มิ่งขวัญ ปวงชนประชาชาติไทย มหาราช ขัตติยะ ภูวนัย ดุจร่มโพร่มใสของพวงประชา ขอเดชะองค์สมเด็จพระราชินี คู่บุญ บารมีจักรีเกิดฟ้า องค์สมเด็จ พระเจ้าอยู่หัวมหาราชา ข้าพระพุทธเจ้าก็สาธุดี นี้ก็จะได้รับพระบรมฉายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พร้อมกับทะเบียนบ้านใหม่ครับคุณสมพรนะครับ เป็นบ้านเลขที่ นะครับ8,003 ท่านครับที่ได้รับบ้านท้องถิ่นไทย 84 พรรษาในปีนี้ครับสิทธิ์นะครับ และขอบคุณครับ กับผมครับท่านรองนายกเทศมนตรีเมืองยโสธรจะได้กล่าวรายงานถึงวัตถุประสงค์ของการจัดโครงการบ้านท้องถิ่นไทยและทำพิธีมอบนะครับประธานรับคำกล่าวรายงาน